สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังหมูหยองมายองเนสกันนะคะ วันนี้สูตรขนมปังจะเป็นสูตรเล็กๆนะคะ สามารถนวดมือก็ได้ แต่ว่าวันนี้ในคลิปเราจะใช้การนวดเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยนะคะ เราจะเตรียมแป้งขนมปังค่ะ 250 กรัมนะคะ ตามด้วยยีสต์ 5 กรัมค่ะ หลังจากนั้นก็จะเติมน้ำตาลทรายนะคะจำนวน 50 กรัม และก็เกลือเศษ1/8 ช้อนชานะคะทำการผสมของแห้งนะคะ ให้เข้ากันให้กระจายตัวทั่วๆกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมนมสดนะคะ 180 กรัมค่ะ เทลงไปในส่วนของของแห้งนะคะทำการผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมเนยสดนะคะจำนวน 35 กรัม หรือถ้าเราไม่ใช้เนยสดนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันมะกอก หรือว่าจะเป็นน้ำมันรำข้าวได้หมดเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องนวดนะคะ จะใช้เครื่องนวดจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 20-25 นาทีนะคะ หรือถ้าเรานวดมือก็จะอยู่ประมาณนี้เหมือนกันทำการเช็คแป้งนะคะ อันนี้เราใช้เครื่องนวด แป้งก็จะยืดหยุ่นแล้วก็ขึงเป็นฟิล์มได้เยอะค่ะ แต่ถ้าเรานวดมือนะคะ อาจจะขึงเป็นฟิล์มได้ไม่มากเท่าเครื่องนะคะ เนื่องจากกำลังในการนวดเนี่ยจะไม่เหมือนกับการใช้เครื่องนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการรวบแป้งค่ะ ให้แป้งเนี่ย เนียนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการพักแป้งค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะ ให้แป้งได้คลายตัว พักแป้งได้เวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาตัดเป็นขนาดตามที่ต้องการนะคะ อย่างเช่น 35 กรัม 40 กรัม หรือ 50 กรัมนะคะ ตัวแป้งโดในสูตรนี้ที่นวดออกมานะคะ เราจะนวดออกมาได้ทั้งหมด ประมาณ 500 กรัมค่ะ เราก็ตัดแบ่งขนาดตามชอบเลยนะคะ ต้องการชิ้นใหญ่หรือว่าชิ้นเล็กนะคะ เมื่อเราตัดแบ่งเป็นชิ้นๆแล้ว เราก็จะทำการปั้นค่ะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมนะคะ โดยการพลิกแป้งออกมาค่ะ ให้ด้านเนียนออกมาโชว์ด้านนอกนะคะ ให้หน้าขนมตึงค่ะ หลังจากนั้นก็ปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ ทำทุกๆก้อนจนครบนะคะ พอเราปั้นทุกๆก้อนจนครบแล้ว เราก็จะทำการพักแป้งอีกสักประมาณ 15 นาที การพักแป้งเนี่ยจะช่วยให้แป้งเนี่ยเวลาเรารีดแล้วไม่หดกลับนะคะ เราก็จะรีดง่ายค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งเสร็จแล้ว เราก็จะนำแป้งออกมากลิ้งเป็นแผ่นกลมนะคะ เราก็จะบีบมายองเนสลงไปค่ะ ปริมาณเนี่ยก็คืออย่ามากแล้วก็อย่าน้อยนะคะ ถ้ามากไปเวลาเราห่อแล้วมันอาจจะล้นนะคะ จะทำให้เวลาเราเก็บตะเข็บไม่อยู่ หลังจากนั้นเราก็จะเติมหมูหยองลงไปเลยค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะนำหมูหยองกับมายองเนสไปผสมกันก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยมาใส่ไปในไส้ อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดตะเข็บนะคะ ให้เรียบร้อยไม่ให้แตกนะคะ วันนี้เราจะใช้ตัวขันข้าว 10 เซนค่ะ รองด้วยถ้วยฟอยล์นะคะ เบอร์ 3220 ค่ะ เราจะทำให้ครบทุกๆชิ้นนะคะ แล้วก็จะจัดเรียงใส่ถาดเพื่อพักแป้งให้ขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ หรือจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ อันนี้เราก็ต้องสังเกตตัวขนมของเรากันนิดนึงนะคะ เมื่อเราพักแป้งแล้วนะคะ จนแป้งขนมปังเนี่ยเราขึ้นเป็น 2 เท่า เราก็จะมาทำการตกแต่งหน้านะคะ โดยการโรยมายองเนสลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะให้หน้าเข้มแล้วก็สวยนะคะ ก็สามารถทาด้วยไข่แดงผสมกับนมสดก่อนที่เราจะบีบมายองเนสแต่งลงไปก็ได้นะคะ เพื่อทำให้ขนมเนี่ยมีสีเข้มขึ้นค่ะ อันนี้หลังจากนั้นเราก็จะนำขนมไปอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ 13-15 นาทีนะคะ ใช้ไฟล่างอย่างเดียวค่ะ อันนี้ขนมก็อบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูขนมเนื้อขนมปังข้างในกันนะคะ ว่าจะมีลักษณะแบบไหน อันนี้สังเกตนะคะ เนื้อขนมที่เราฉีกออกมาเนี่ยจะเหนียวแล้วก็นุ่ม เนื้อแป้งเนี่ยจะนิ่มมากๆ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ไว้ในภาชนะที่ไม่โดนลมนะคะ จะสามารถเก็บได้ถึง 2-3 วันเลยค่ะ โดยที่แป้งก็ยังนุ่มอยู่นะคะ อันนี้เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำดูนะคะ ขนมปังทำง่ายๆ แล้วก็สูตรไม่ใหญ่จนเกินไป เพื่อนๆสามารถใช้มือนวดได้นะคะ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดตาม Mileyhomemade ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อรับชมกับคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ